โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มเลยแล้วว่าก็โอ้โหเจ็บไหมล่ะครับสุดยอดเราไม่เจ็บหรอก มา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  โอ้โห จะ <laughs> เตียป้าทำไมล่ะเอาป้าไม่เกี่ยวเลยหนูล้มเองไปค่ะจะถึงแล้วไปเร็ว ไปเร็วถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเร็วขึ้นขึ้นบันไดขึ้นบันไดนู่นบันไดอยู่นู่นไปเร็ว โอ้โหไหวไหมไหวไหมป้าถือให้ไหม ป้าถือให้ไหม หนูไหวอยู่ไป โอ้โหโอ้โห เอาไปขึ้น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 ได้ไหมเอาเอาวางลงก่อนวางก่อนแล้วค่อยขึ้นไป อึ๊บโอ้โห หนูวางกระเป๋าก่อนเออใช่ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น โอ้โห
อีกได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยดีไหม
ขับบ้านเองแล้วเหรอ
เช้าท้อง โอ้โหลากดีลากลากเลย
อ่ะเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เก่งมาก
บาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เออโอ้โหสุดยอด ถึงบ้านแล้ว